ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L Toon Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องมังงะนะครับ ที่ผมซื้อมา ต้องบอกว่าเรื่องนี้ผมซื้อมาตามกระแสนะครับ ผมเป็นนักอ่านรุ่นเก่านะครับ ตอนที่ผมอ่านเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องชาแมนคิงนะครับ คือหลายปีมากแล้ว ตอนที่เริ่มอ่านเนี่ย ตอนนั้นชาแมนออกอยู่ที่เล่มประมาณเล่ม 9 นะครับ แล้วก็วันพีซเนี่ยอยู่ที่ประมาณเล่ม 18 นะครับผม นารูโตะอยู่ช่วงสอบจูนินนะครับ ที่ผมเริ่มอ่านเนี่ย แล้วผมก็ตามอ่านมาเรื่อยๆนะครับ จนมีช่วงหนึ่งที่ผมหยุดซื้อไปนะครับ ตอนที่ผมหยุดซื้อเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนั้นไททันอยู่ประมาณเล่ม 8 นะครับ ผมหยุดซื้อมังงะทุกเรื่องเลย ไม่ได้ตามอ่านสักเรื่องเลยนะครับ พอกลับมาตอนนี้นะครับ กลับมาตอนนี้อีกทีหนึ่งก็พยายามไล่หานะครับ ไล่หามังงะที่น่าอ่านตามกระแสนะครับ ผมก็เลยได้เรื่องสุขาวดีอเวจีมานะครับ Spy X Family ได้เรื่องมหาศึกคนชนเทพนะครับ จูจัตสึไคเซ็นนะครับ อะไรอีกอะยุคนี้นะครับ ตอนที่ผมเลิกซื้อไปนะครับ ผมยังไม่รู้จักดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับ พอกลับมาก็เลยมาไล่นะครับ มังงะที่แบบเป็นกระแสนะครับ ใครที่อยากแนะนำเรื่องอะไรนะครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ ถ้าผมมีกำลังทรัพย์พอมีเวลาอ่านนะครับ จะพยายามไล่ตามหานะครับ นี่ครับมังงะเรื่องนี้ที่ผมสอยมานะครับ เป็นของ Luckpim นะครับ โอ้เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ เล่ม 1 ถึงเล่มล่าสุดเลยนะครับ เล่ม 17 นะครับ ซึ่งมันเป็นมือสองนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นมือสองบางเล่มนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือผมอะเห็นเรื่องนี้มานานแล้วแหละ เห็นคนพูดถึงกันเยอะ แต่ว่าผมอะพยายามที่จะหาซื้อมือหนึ่งเป็นแบบแพ็คชุดมันไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อมือสองนะครับผม แล้วก็ไอ้สำนักพิมพ์เนี้ยเนี่ยก็เลือกไอ้ ดราม่าเรื่องขาดของขาดตลาดก็ได้ยินมาบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ที่จะแบบตั้งใจรอรีปรินท์นะครับ ก็เลยจัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพข้างในกันนะครับ คือเขาห่อมาดีมากนะครับ ผมเห็นเครดิตคนขายคนนี้แล้วแหละว่าเขาห่อมาดีนะครับ นี่ครับสภาพหนังสือนะครับ โห เหมือนมือหนึ่งเลยครับ เหมือนจับมือหนึ่งเลยนะครับ ดีครับ ดีมาก เล่มที่3 เล่มที่8นะ เล่มที่7นี่ครับ ดีมากครับ คือผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำนักพิมพ์เนี้ยเขาทำมังงะออกมารูปเล่มค่อนข้างดีนะครับ ผมจับแล้วเนี่ยผมโอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษของเขานะ น้ำหนักของตัวเล่มนะครับ ตัวปกเนี่ยก็หนานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาดูว่าผมได้ของครบหรือเปล่านะครับ ก็ยังพยายามหาอยู่นะครับว่ามีมังงะอะไรบ้างนะครับที่เป็นที่นิยมในช่วงนี้นะครับ เพราะผมได้เรื่อง Tokyo Revengers มาอีกนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ Dr. Stone Dr. Stone ผมก็ได้มานะครับ ตอนที่ผมกลับมาเก็บใหม่เนี่ยมีบางเรื่องนะครับที่หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fairy Tail เล่มตอนนั้นผมหยุดซื้อประมาณช่วงเล่มที่ 40 กว่านะครับ แล้วก็พอจะมาหาซื้อให้มันครบเนี่ย โห กว่าจะตามเก็บครบเนี่ย เล่นเอาเหงื่อตกเลยนะครับ บางเรื่องนี่ผมยังหาซื้อไม่ได้เลย หาซื้อจากเล่มตอนที่ซื้อครั้งสุดท้ายนะ เล่มสุดท้ายตอนนั้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังค้างเติ่งอยู่เลยนะครับ อย่างเคมอเนี่ย เคมอ มีเรื่องเคมอนะครับ ผมก็ยังหาซื้อเล่ม รู้สึกจะเล่ม 23 ถึงเล่มจบยังหาซื้อไม่ได้นะครับ เรื่องไหนโชคดีหน่อยก็ไปเจอตอนนี้เขาขายแยกเล่มมานะครับ ซึ่งบางเรื่องหายากจริงๆครับ หายากมากครับ นี่เรื่องเท่าไหร่แล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แล้วนะครับ 9 ครับ สภาพดีเลยครับ โอเคครับ ผมซื้อราคาไม่แพงด้วยนะครับ มือสอง ไม่แพงก็ได้อย่างที่ตั้งใจเลยนะครับ แต่มาดูว่ามันครบหรือเปล่านะครับ 12 13 นะครับ 14 นี่เล่มนี้ครับ เล่มที่ขาดตลาดแบบขาดตลาดจริงๆครับ หาที่ไหนก็ไม่ได้ครับ คือไอ้ในเว็บเนี่ยมันมีขายเป็นชุดอยู่นะครับ แต่ก็จะมีชุดนั้นน่ะจะขาดเล่ม 14 นะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็สภาพดีนะครับ เล่ม 14 เล่มนี้นะครับ แล้วก็15 16 17นะครับเป็นมือหนึ่งครับครบนะครับ15 16 17เป็นมือหนึ่ง เดี๋ยวผมขอดูลายเส้นก่อนนะ ก็ จะว่าสวยก็ ผมก็ว่าธรรมดานะครับ เดี๋ยวดูเล่มหลังๆนะครับอย่างเล่ม14เนี่ย โอ้สวยขึ้นเยอะครับ มีเรื่องอะไรอีกเนาะที่ผมได้มาอ๋อไคจูนัมเบอร์8ครับ เชนซอแมนนะครับผมอยากให้ ผู้ชมนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับว่ามันมีการ์ตูนมังงะเรื่องไหนบ้างนะครับที่ ควรค่าแก่การตามเก็บนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะขอขอบคุณมากครับ